สถานีศรีลาซาลครับ รับชมด้านนี้ก่อนนะครับ สี่แยกศรีลาซาลครับ เสาทางวิ่งบริเวณ เหนือแยกศรีลาซาลครับยังไม่เรียบร้อยนะครับ บริเวณสี่แยกมีเสา ด้านเหนือและด้านใต้ของแยกครับยังไม่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราตัดกลับไปรับชม จากมุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับของฝั่งถนนศรีนครินทร์ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนศรีนครินทร์ ครับผม ในเขตบางนานะครับ มุ่งหน้าแยก ศรีลาซาลครับผม วันที่ ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ OLA Channel ครับมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ เรากำลังจะไปถึงบริเวณสถานีศรีลาซาลนะครับ ขึ้นสะพานข้ามแยกกันครับ ส่วนนี้เสาก็ขึ้นน่าจะน่าจะครบทุกต้นแล้วครับเสาครับ หัวเสาก็เรียบร้อยกันแล้วครับ มารอบนี้เห็น โครงสร้างของตัวสถานีศรีลาซาลแล้วครับ คาน cross beam น่าจะเสร็จแล้ว คาน I-girder ไม่แน่ใจว่าครบหรือยังนะครับ คาน I-girder ยังไม่เสร็จครับ อ๋อคานไอเกอร์เดอร์ก็เสร็จแล้วครับผม แต่ว่า ยังไม่ได้ปูแผ่นพื้นของชั้นชานชาลานะครับ แผ่นพื้นของชั้นสถานีก็ปูยังไม่เรียบร้อยครับ ส่วนนี้คานทางวิ่งคอนกรีตนี่เป็นแนวโค้งเลยครับ ทั้งโค้งทั้งสูงครับบริเวณนี้ครับ สีด่านยี่สิบสี่ครับผม คานทางวิ่งก็ ติดตั้งได้ยาวเหยียดจนถึงอีกสถานีหนึ่งเลยครับ คือสถานีศรีแบริ่งครับ ทางเดินฉุกเฉินก็ติดตั้งเรียบร้อยครับโซนนี้ครับ การจราจรติดขัดครับ เป็นช่วงยูเทิร์นครับ ซอยแบริ่งอยู่ทางขวามือครับ ตอนนี้ซอยศรีด่านสิบแปดครับ สถานีศรีด่านครับ มุงหลังคาแล้วครับ มุงหลังคานะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จครับ แผ่นพื้นสถานีและ แผ่นพื้นชานชาลาก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ เส้นทางวิ่งคานทางวิ่งก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ โซนนี้พอพ้นช่วงตัวสถานีออกมาก็ติดตั้ง ทางเดินทางเดินฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ ความคืบหน้าโดยรวมนะครับ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่าที่ดูมาก็ ทั้งโครงการนะครับ ทั้งงานโยธาและก็งานระบบรถไฟฟ้าก็ ที่ หกสิบแปด นะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานโดยรวมนะครับ ผ่านมาจนถึงเกือบสิ้นเดือนธันวาคมงานก็น่าจะแตะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สีด่าน หกทับหนึ่ง ครับ ศรีด่านซอยสี่ สามสถานีโซนนี้นะครับ สถานีที่ล่าช้าสุดก็น่าจะเป็นสถานีศรีด่านนะครับ ศรีด่านซอยสองครับ นี่คือสถานีศรีด่านนะครับ โครงหลังคายังขึ้นไม่เรียบร้อยนะครับ เพิ่งเริ่มติดตั้งโครงสร้างหลัก ตามแนว ชานชาลานะครับ ยังไม่ได้ขึ้นจั่วของชั้น ของหลังคานะครับ สำหรับเสาทางวิ่งครับ ช่วงข้ามคลอง สำโรงแล้วก็ข้าม คร่อมไปกับแนวของทางข้ามแยกศรีเทพานี่ก็ยังไม่ยังไม่ขุดขึ้นมานะครับ ยังไม่มีเสาขุดขึ้นมาครับในโซนข้ามคลองสำโรงนะครับ กำลังลงเสาเข็มกันอยู่ครับโซนนี้ครับ เดี๋ยวยังไงรับชมกันอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือสะพานข้ามคลองสำโรงครับ กลับมารับชมกันอีกด้านหนึ่งครับ เริ่มจากสี่แยกศรีเทพานะครับ โซนนี้เสาทางวิ่ง ก็จะเบี่ยงมาทางซ้ายครับ จากแนวถนนศรี เทพารักษ์นะครับ เพื่อเข้าถนน ศรีนครินทร์ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสาคู่ครับ ขึ้นสะพานข้ามคลองสำโรงครับ ช่วงข้ามคลองสำโรงไปจนถึงสถานีศรีด่านนะครับ เสายังไม่ขึ้นนะครับ อยู่ระหว่างลงเสาเข็มกันอยู่เลยครับ ช่วงนี้ครับ เครื่องจักรกำลังทำงานครับ เทศบาลตำบลด่านสำโรงครับ นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ สถานีศรีด่านครับ ยังไม่ได้ติดตั้งโครงหลังคานะครับ แผ่นพื้นของชั้นชานชาลาก็น่าจะยังไม่เรียบร้อยครับ มาฝั่งนี้รถติดเลยครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งครับของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ <laughs> แต่ว่ารถติดยังกับวันธรรมดาเลยครับ โอ้โหรถติดหนักมากครับ แต่ก่อนนะฮะ ร่องกลางของถนนศรีนครินทร์โซนนี้จะเป็นคลองระบายน้ำนะครับ <laughs> ตอนนี้คลองหายไปแล้วครับ ถมจนแทบจะมิดแล้วครับ โซนนี้นี่ถมมิดเลยครับไม่มีคลองแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่คลองที่เขาเรียกอะไรครับร่องระบายน้ำครับ ถมจนไม่เหลือแล้วครับโซนนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ การอัปเดตรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับช่วงศรีลาซาลครับสีแบริ่งและก็สีด่านนะครับ ว่าจะพากลับไปชมจนถึงซอยศรีลาซาลครับแต่ไม่ไหวครับรถติดมากครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ